あ。
うん、大丈夫よ。そうそう。
よいしょ。
うん。一個とすね。
1個だけでいいの？
うん、一個、一個、一個。
入れたりとか、入れて、あ、
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของเรา
入ってない。
กับรองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน <laughs> กำลังแพ็คขนม เอาไว้ฝากแฟนๆที่จะมาเยี่ยมพวกเราพรุ่งนี้ เป็นขนมของฝากเล็กๆน้อยๆจากญี่ปุ่นนะคะ
じゃあいいよ。
ใส่ให้ครบทุกอันนะลูก
さ、入ってないところって、ここって入ってないよね。で、ここにさ、これって入ってないよね。
うん、と思うよ。
入ってない。はい、もう一個。お茶漬け。はい、全部いってどうぞ。分けて、分けて。
あ、違うんだ。
そうだよ。
違うの？
うん。
ทุกค่าย
こっちがミルク、こっちがお茶なんじゃないの？
คิดแคทมันเมลทุกท่าน มันร้อนแล้วมันละลาย
溶けちゃってんじゃん。
え？
溶けてくっついちゃってる。
あ、本当だ。ね、この、ね、こっちずるいよ。
あ、違うよ。
これが一個あるのに、なんかでっかいのがある。
เอาจะอันนี้มันเหลือใส่ อันนี้ใส่ไปด้วยอันこれ一個とすとこれあそこ
入ってない。ある。入ってない。
เราก็มาส่งพ่อกับลูก เขามาพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ มาครั้งหนึ่งแล้วติดใจ ยังเที่ยวไม่หมด เพราะว่าวันนั้นมาช่วงบ่ายหมดเวลาก่อน
เอานี่ไปทิ้งขยะพร้อมได้บ่
มาอีกวันหนึ่ง気をつけてね。
ให้เราไปทิ้งขยะบ่เนี่ย
あ、いいよ。
あそこ
こっちロボット。
ก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่นะเนี่ย เราปล่อยให้พ่อลูกผจญชีวิตสองคน
เล่น
บายบาย ไปแล้วผจญชีวิตในไทยสองคน แม่ก็จะพาย่ากับยายไปช้อปแป้ง สวยมาก
บานซากุระ
ส่งพ่อลูกไว้ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แล้วแม่ก็จะมาช้อปปิ้งที่ไทยวัสดุ กับสองย่ายาย จูงกันไป หารถเข็นกัน เขาจะมีให้เรา เห็นโซฟาเห็นอะไรแม่ก็อยากจะซื้อกลับญี่ปุ่น เพราะว่าที่ญี่ปุ่นมันหายาก มันแพง เนี่ยไอ้เก้าอี้ที่แบบนั่งในสวนอะไรอย่างเงี้ย กันน้ำอะไรอย่างเงี้ย何欲しいやろ
カゴに入れるようなものがないのね。
ย่าบอกไม่อยากได้อะไรใช้น้ำมองถ้วยซ้ำเข้าเยอะเลย
ตามเขาตัว
<laughs> เขายางมาอย่างทั้งที <laughs> เราไม่รู้ว่าแขกเราจะมาเยอะไหมพรุ่งนี้ เราไม่รู้ว่าแขกเราจะมาเยอะไหมพรุ่งนี้ เราก็เลยจะมาซื้อแบบชามไว้เสริมสักใบสองใบ <laughs> สัก10ใบ เผื่อมีแบบแขกอะไรเงี้ย
ละ5 บาท
อย่าเลยบอกว่าใบละ5 บาท อย่าเลยบอกว่าชามใบละ5 บาท เบอร์5หมายเลข5บ่แม่น23 บาท23 บาทมันแต่ถือกอยู่นั่นแล้วกระเบื้องมันถือกแต่ว่ามันนั่น แต่ว่ามันล้างเนี่ย มันสิยากบ่ยามล้าง แต่มันแตกมันหยังหมดแล้ว เราก็มากันต่อที่ Market Village เราก็พาย่ายายมากินกันที่ นี่ really good <laughs> โอชิบาจัง คุณย่ากินข้าวขาหมูน้ำเจิงๆยายเลยกินก๋วยเตี๋ยวไก่แม่เรียวกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ กินแล้วก็ไปช็อปกันต่อ คุณย่ากินข้าวหมดจานเลยเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลยยายเลยก็กินหมดเลย เกลี้ยง กินข้าวอร่อย กินเองได้แล้วตอนนี้ไม่ต้องป้อน
โออิชิไหม โออิชิ
<laughs> พอไหนจะเข้มกันแล้ว โอชิ เดี๋ยวกัดตะ ตอนนี้เราก็มารอสองพ่อลูก <laughs>
なるほど。
ตอนนี้เราก็มารอส่งพ่อลูกทุกท่าน คือมาส่งไว้ตั้งแต่เช้า คือเขาจะเล่นกันจน5 โมงเย็นคือเวลาปิด แม่ก็เลยมาก่อนเวลา เพราะว่าฝนมันตกไง ก็มาถึงนี่4 โมงนิดๆ พ่อก็เลยบอกว่ารอไปก่อนนะ เพราะว่าลูกกำลัง enjoy อยู่ แม่ก็โอเค เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ที่ศึกษาหาความรู้ดีกว่าไปเล่นเกม น่าว่าจ้ะ
なんだかよくわからないけど。
คุณยายบอกว่าพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> 今はリアマ君は
うん。
遊んでる。
どこで？
うん、なんか、
うちで？
ビル、時間。
あら、そう。
そのビル、うん。そう、ちょっと待ってて。ね。
うん。
5時まで。 <laughs> มาแล้วพ่อลูก มีผู้หญิงสวยสง่ามาส่งแล้วอ่ะไม่ใช่ มีพี่ชายหล่อๆเอาการมาส่ง
โอ้ได้อย่างน้อใส่นาบัดนี้
<laughs>
โอ้ได้อย่างน้อบัดนี้
ขอบคุณมากค่ะ
こんにちは。
こんにちはDurian durian man
ドリアンです。ドリアンです。
durian man
なんかトウモロコシよ。
お、
これ
楽しかった
好きなやつ。
レモンじゃん。
面白かったな。これ俺の好きなやつね。これ俺
いいねและก่อนจะกลับเราก็จะพลาดไม่ได้ เราต้องมาที่นี่ ร้านกุ้งเป็นๆคลองสี่เราไม่ได้มาตั้งแต่แรกเพราะว่าเราไปทะเลกันแล้วเรากินอาหารทะเลแบบฉ่ำมาก แต่ว่าอย่างน้อยๆนะก่อนกลับญี่ปุ่นนะเราต้องได้มาปิดจ็อบที่นี่ก็คือร้านกุ้งเป็นๆคลองสี่ทุกท่าน หลายท่านก็คงจะเคยมากันแล้วนะ เนี่ย มาแล้วจะไม่ผิดหวัง เราไปกินกันนะ ไปที่ไหนก็แบบว่ากุ้งแบบขนาดไซส์เนี้ยนะแม่เดี๋ยวดูแลข้างนอก ก็คือกิโล900 up ที่นี่ 490 ทุกท่าน เดี๋ยวมาดูว่า 490 กุ้งมีตัวแค่ไหนนะ แต่ว่าดูคร่าวๆข้างหน้าและตัวใหญ่มาก วันนี้เราก็จะกินเมนูกลางๆ มีหมึกกระเทียม มีผัดผัก มีต้มยำ ล้างแค้นให้ยายเลยไปกินต้มยำอยู่ร้านหนึ่งยายเลยแบบแทบจะร้องไห้ เพราะว่า <laughs> ไม่อร่อย <laughs> มันแซ่บจนอยากจะร้องไห้ <laughs> ก็เลยจะมากินที่นี่กัน แล้วก็จะบอกว่าทุกท่าน นี่
これ回転できない。
เห็นไหมเนี่ย
できないよ。
回転できないんだったら。
ทุเรียน เขาเรียกว่าอะไรอะ
回転はできるよ。
ทุเรียนป่าละอู
だよね。
うちは前は、見て、音は一回待って。
คนญี่ปุ่นเขาเรียกว่า
一回待って、うちは前、
เพรเซนโต
あ、これ
38000
เป็นของขวัญ
じゃない。
やったけど、
นี่ special มากินกุ้งได้ทุเรียนมากินกุ้งแถมทุเรียน <laughs> โอ้ย เสิร์ฟกุ้งจ้า มาแล้วจ้า これ一個持ってって。すごい大きいでしょ。ดู
ほらよ。
ย่อมแล้ว นี่ย่อมแล้ว
カニの腕が発見された。
น้ำจิ้มรสเด็ด
暑いね。焼いてばっかりだから、ちょっと暑いね。
ดูลุยกันเลย ไม่รอกับข้าวอย่างอื่นเลย เจอกุ้งแล้วลุยกันเลย
僕はね、エビはね、いらないけれど手はいるのよ。熱いよ。
พอแล้วไม่เล่นหรอกแล้วจังไม่เอามามาขอคาชิเตะ
待って、待って、終わった待って、
คาชิเตะ
もうよ
おそうだ、すごいよ、これ。
もうよ
おかわりいける。
もうよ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 。
あう。
お客さん来ないよね。
うん、来ないな。
おいしいパパ。
うん。
甘い。
なんでここってあんまりお客さん、お父さん、なんでここってあんまりお客さん。
髪とまだ6時だから、これからじゃない。
なんで
ちょっとつけて。
どうเลย
カニの目を取って、お父さん、カニの目取って。うん、膨らんでる。
エビね。
かわいい。エビの目を。なんか目に鱗だいぶが。
อร่อยเหมือนเดิมไหมโอนจิบะบะ
うん、ついてるから。
まあやっほー。
โออิชิโอนจิ
美味しい。
まあやっほー。だって昔やったことあるのやりますか？
อร่อย。
เดี๋ยวจังไม่เล่นสนุก
違う。ご飯おいしい。
บอกให้รอน้ำจิ้มไม่ไหวกินก่อนแล้ว
美味しいの？
このエビ硬いぞ。
エビちゃん。
โดบาจัง
お父さん、大変。このエビ硬いぞ。
はい。
ガチで硬い。ガチで。
บริการคนญี่ปุ่นเต็มที่ กินเผ็ดไม่ได้
出てきた。
น้ำปลาหวานมาให้เลยมีบ๊วยด้วย
お父さん、出てきたよ。
มีซีอิ๊วด้วย
やっとご飯一つ目だ。
そのままで食べるのがいいよね。
え？
そのままがいいや。
これがいいよ。
うん。
หมึกทอดกระเทียม
スケールビルド。
จะจังไม่เคาะเดี๋ยวไม่เคาะลูกไม่เคาะไม่เคาะ
I'm brown.
ได้เดี๋ยวมาของยังไม่น่าใช่หรอ
だからご飯。
これはよくないよね、そのままで。
硬いの。
นี่ เดี๋ยวจังชอบกินไข่เจียวขอไข่เจียวดีกว่า ไข่เจียวปูมีไหมคะ เอาไข่เจียวปูจ้ะ
ชอบแบบนุ่มหรือว่าชอบแบบแห้งๆกรอบๆจ้ะพี่
ママ待って、僕が食べ、
เอาแบบนุ่มค่ะ
のとさん、ママ、
เฮ้ย
僕が食べたいのはこっちじゃない。この中のエビを取ってこの中に入れて食べたいの。
何これ
見て、
うん
これあるでしょ。
うん
この中にエビがちょっとだけちっちゃいの入ってるから、それを取ってこの中に入れたいの。で、食べたいの。
うん。
กุ้งกิโลหนึ่งหายวับไปกับตา เร็วมาก